คุณฟิล์มนะคะ ไปไว้ฝั่งนู้นเราจะให้เวลา 30 วินาทีนะคะ ทุกคนฟังดีๆนะ 30 วินาทีแล้วทีมงานจะจับเวลานะคะ ใครที่ขโมยหัวใจคุณฟิล์มได้เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ไปเลย
หยิบได้ครั้งละหนึ่งตัว
หยิบได้ครั้งละ 1 ดวงนะคะ หยิบได้ครั้งละ 1 ดวงนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวให้เราตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นคนเริ่มคนแรกนะคะ เดี๋ยวสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวรอข้างๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านแรกใช่ไหมคะ เป็นคุณชมพู่ไหมคะ คุณกุ้งคุณกุ้งจะเป็นคนเล่นคนแรกนะคะ คุณกุ้งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเฟรมขออนุญาตไปฝั่งนี้นะคะ จะได้ช่วยกันเชียร์นะคะ ขโมยหัวใจทีละดวง ย้ำนะคะว่ามีเวลาให้ 30 วินาทีนะคะ ส่วนคุณฟิล์มอยากจะให้หัวใจง่ายๆ
ครับผม
หรือว่าอยากจะให้ยาก สามารถทำได้เลยนะคะ
เราซ่อนไว้อย่างนี้ได้ไหมครับ
ขโมยให้ได้นะ ขโมยให้ได้นะ
หยอกหยอกนะครับ
เอาละค่ะ คุณกุ้งพร้อมไหมคะ คุณกุ้งพร้อมแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทีมงานพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 เพลงมาไป วิ่ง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 มาค่ะวิ่งมาค่ะ วิ่งอีกวิ่งอีกมีเวลา30 วินาที ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มาแล้วดวงที่สองดวงที่สองมาแล้ว โอ้โหหัวใจว้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาค่ะคุณกุ้งแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ 4 3 2 1หมดเวลา เรียบร้อยค่ะ คุณกุ้งได้ทั้งหมด3ดวงนะคะ มีหัวใจทั้งหมด3ดวงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวท่านต่อไปเตรียมตัวนะคะ ท่านต่อไปชื่ออะไรคะ คุณชมพู่ คุณชมพู่มาสตาร์ทตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณพร้อมๆกัน พร้อมไหมเอ่ยทีมงานพร้อมนะคะ คุณฟิล์มพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ยากนิดหน่อย ยากนิดหน่อย 1 2 เริ่มค่ะ ถึงกับยกมือไหว้แล้วนะ มาแล้วหนึ่งดวง ขออีกดวงนะขออีกดวง ขออีกดวง อุ้ย กระโดดค่ะ ยกมือไหว้น่ารักมาก
อยู่ในจุดที่ยกมือไหว้ขอ
เอาหัวใจ สี่
ขอละ
สาม สองหนึ่งหมดเวลา อุ๊ย คุณชมพู่ได้ทั้งหมด4ดวงค่ะคุณฟิล์ม
ผมโหดร้ายไปไหมครับ ฮะ โหดร้ายทุกคน
ด้านหลังบอกว่ามาก
ฮะ
มากไหมโหดร้ายไหม คุณฟิล์มสูงค่ะ
นั่งลง
นั่งลงเลยเหรอคะเอาอย่างนี้เลยเหรอท่านถัดไปเชิญเลยค่ะชื่ออะไรคะ คุณอ้อมคุณอ้อมพร้อมไหมคะคุณอ้อมพร้อมแล้วทีมงานพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเฟรมนับนะ1 2เริ่มคุณอ้อมสู้ๆค่ะ อ้อไป อ้อ มาแล้วหนึ่งดวง มา อ่าฮะอ่าฮะ ดวงที่สองค่ะคุณอ้อมอย่าแพ้เขา มาเร็วมาเร็ว โอ้โห อุ้ยมาแล้ว อุ้ยดวงที่สามแล้วอ่ะดวงที่สามแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลา หมดเวลาแล้วจะได้ทั้งหมด3ดวงนะคะน่าเสียดายหัวใจดวงนี้หยิบมาแล้วแต่มาไม่ถึงปลายทางโถ3ดวงไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะพร้อมไหมคะท่านถัดไปชื่ออะไรคะ โซยนะคะคุณโซยพร้อมแล้วคุณฟิล์มก็น่าจะพร้อมมากๆแล้ว
พร้อมครับพร้อมเล่นเกมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ1 2เริ่มค่ะ คุณโซยสู้ๆ ว้าว เรียบร้อยดวงที่สองมาแล้ว คุณซอยสู้ๆไปอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ มาแล้วดวงที่สามแล้วดวงที่สามแล้วอุ้ยดวงที่สี่แล้วดวงที่สี่ สะหมดเวลา ได้ทั้งหมด3ดวงนะคะเพราะว่าดวงสุดท้ายไม่ทันนะคะเมื่อสักครู่เพลินไปนิดนึงนะคะ โอเคไหมคะตอนนี้สี่ท่านแล้วท่านสุดท้าย What's your name? Nicole. Nicole โอเค Nico
นิโค
โอเค Nico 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 โอเค Nico are you ready? โอเคนะคะถ้าคุณนิโคพร้อมแล้ว one two three start. ว้าว นิโค fighting.
เขา
Quickly, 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 quickly,
นี่เราไม่เล่นเกมไม่แข่ง
quickly. Oh, wow.
Four five four three two one stop. คุณนิโคได้ทั้งหมดนะคะ 5 นะคะ สุดยอดมากๆ You get five.
สู้มากเลย
สู้มากเลยนะคะ สุดยอดนะคะ ตอนนี้ผลเป็นเอกฉันท์แล้วแหละ ทีมงานนะคะ มาเลยนะคะที่หนึ่ง เชิญด้านหน้าเลยนะคะ You win. เชิญด้านหน้าเลยนะคะที่หนึ่งเชิญด้านหน้าทั้ง 5 ท่านเลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเราจะมอบของให้นะคะ แล้วก็จะถ่ายรูปรวมทีเดียวนะคะ
ผมต้องอยู่ตรงกลางไหมครับ
คุณฟิล์มอยู่ตรงกลางได้เลยนะคะ ฝั่งนู้นหนึ่งท่าน ฝั่งนี้สองท่านนะคะ ทางด้านนี้นะคะ หันเฟรมขยับออกนะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ มองกล้องตรงกลางพร้อมกันนะคะ
มองกล้องตรงกลางนะครับ
มองกล้องตรงกลาง everyone if you ready look at the camera นะคะ เชิญเลยนะคะ มองกล้องตรงกลางได้เลย โอเค one two three ยิ้มหวานๆนะคะ พูดในใจว่า sexy เลยเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Thank you so much.
thank you
ขอบคุณทุกคนนะคะเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ เกมแรก คุณฟิล์มเป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
สนุกครับ
สนุก เกมแรกก็สนุกแล้ว ยังไม่หมด เรายังมีอีกหนึ่งเกมนะคะ
ครับผม
ขอผู้โชคดีอีก 5 ท่าน กติกาของเราเหมือนเดิมเลย คนที่มีบัตรเครดิต ลงท้ายด้วยเลข 7 นะคะ มีเลข 7 บนบัตรเครดิตตรงไหนก็ได้ ซึ่งทีมงานของเราเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว รายชื่อนะคะมาแล้ว ท่านแรกนะคะเป็นต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ จากประเทศจีนนะคะ ท่านที่สองเป็นคุณเป้ ท่านที่สามคุณเป้อยู่ไหนคะอ๋อนี่ท่านแรกนะคะ เชิญได้เลยค่ะ standby ด้านบนเวทีนะคะ เชิญด้านนี้นะคะ ท่านที่สองค่ะ คุณเป้นะคะ ท่านที่สามคุณออฟ ท่านที่สี่คุณซุยนะคะ คุณซุย แล้วก็คุณและค่ะ คุณและอยู่ไหมจ๊ะ เชิญเลยค่ะ ด้านบนเวทีนะคะ อีกสองท่านนะอยู่ไหมคะ อยู่ไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันต่อ เกมนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ยาก ไม่ง่ายเกินไปกำลังดีนะคะ เป็นเกมเดียวกันกับที่คุณฟิล์มร้องเพลงไป ชื่อเกมว่าบอกรัก
อ่า
เกมนี้
กติกายังไงครับ
กติกาง่ายมากนะคะ ให้ทุกคนคิดไว้เลยนะสามพยางค์แล้วลากเสียงให้ยาวที่สุดสามพยางค์เช่นรักคุณฟิล์มอย่างนี้เราก็ลากให้ยาวที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะจับเวลาใครที่มีปอดที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ คุณจะได้รางวัลไป เพราะฉะนั้นในวันนี้ นอกจากคุณจะต้องคิดในส่วนของคำแล้ว คุณจะต้องมีเสียงที่ทรงพลังด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
คุณฟิล์มอยากสาธิตไหมอยากสาธิตก่อนไหมให้ทุกคนได้ดู
เอาล่ะ
<laughs> เอาไหมเอาไหมคุณฟิล์มสาธิตไหมสำหรับเกมนี้ชื่อว่าเกมบอกรัก
รักทุกคน
โอ้ยน่ารักมากได้เท่าไหร่คะ โอ้โหเดี๋ยวนะ
10.4 ครับเหนื่อย
10.44 นะคะ ได้อยู่นะได้อยู่
ชนะใจไหม
ทุกคนจะต้องมากกว่านี้นะ พร้อมไหมคะแต่ละคนต้องบอกว่าไม่ซ้ำกันนะ ไม่ซ้ำกันต้องเป็นคำที่ไม่ซ้ำกัน
หมายถึงว่า
ให้คิดได้เลย
คำของแต่ละคนหรือว่าสามคำนี่คือห้ามซ้ำกัน
คำของแต่ละคนไม่ซ้ำกันใช่ อย่างเช่น อันนี้รักคุณฟิล์ม
รักฟิล์ม
คุณฟิล์มจ๋า อะไรอย่างนี้ก็ต้องไม่ซ้ำกันนะหนูไม่ต้องซ้ำกับหนูนะหนูไม่ได้คิดให้นะหนูยกตัวอย่าง <laughs> โอเคไหมคะพร้อมไหมคะใครอยากท่านแรก นี่สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ ป้ากล้วยป้ากล้วยท่านแรกนะป้ากล้วยตรงกลางเลยนะ
เชิญตรงกลางเลยครับแม่ ตรงกลางเลยจ้ะ
ป้ากล้วยมาตรงนี้ป้ากล้วยสู้เขานะ ป้ากล้วยต้องสู้
พูดสามคำแล้วก็คำสุดท้ายเนี่ยพูดให้ยาวที่สุด
ใช่
ลากเสียง
ลากเสียงให้ยาวที่สุดคำอะไรก็ได้
มาเมื่อกี้ผมสาธิตไปแล้ว
ป้ากล้วยพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตจับเวลาเลยนะคะป้ากล้วย เดี๋ยวบอกก่อนว่าป้ากล้วยจะพูดคำว่าอะไร ขออีกหนึ่งคำมันจะมีสามคำ รักลูกฟิล์ม
อ่า
รักลูกฟิล์มน่ารักมากโอเคป้ากล้วยจะพูดว่ารักลูกฟิล์มนะคะแล้วป้ากล้วยรักเสียงให้ยาวที่สุดเลยนะพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว 1
สู้ครับ Fighting
2 เริ่มค่ะ
ไปอีกครับไปอีกไป
ป้ากล้วยสู้เขาป้ากล้วยไปอีกป้ากล้วยอย่าหยุดเท่าไหร่คะ
อุ้ยยาวกว่าผมอีกอ่ะ
11.35 อุ้ยยาวนะชนะคุณฟิล์มนะป้ากล้วยเก่งมาก
เก่งมากครับ
เก่งสุดๆเลย เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ คุณเป้คุณเป้จะพูดคำว่าอะไรคะ สุดที่รัก อุ้ย
ว้าว
หวานฉ่ำเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
สุดที่รักแล้วก็เดี๋ยวมองไปทางนู้นเลยนะจะได้พูดยาวๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เริ่มค่ะ
สุดที่รั
อุ้ย
ก
ไปอีกไปอีกค่ะไปอีกไปอีกไปอีก โอ้โห
เหมือนจะขาดใจยังไงไม่รู้เลยนะ
แบบไม่ไหวแล้วนะเท่าไหร่คะ
ว้าว 15.99
อุ้ย 15.99นำอยู่นะนำอยู่นะ ท่านถัดไปค่ะ
You want to?
What's your name?
Shy.
Shy.
Can I say Chinese? Say Chinese.
Say Chinese. Okay.
Film. 喜欢你。
Just moment, just moment, just moment, just moment.
Just a moment.
Okay. One,
Two,
two,
three.
喜欢你。
three, five. 我爱你นะคะ ว้าว เท่าไหร่คะ
11.51 ครับ Good.
11.51 นะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านถัดไปค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ คุณและจะพูดคำว่าอะไรคะ
ฉันรักเธอ
อ้าวหวานมาก
ฉันรักเธอ โอเค คุณแล้วพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 เริ่มค่ะ
ฉันรักเธอ
อุ๊ย เท่าไหร่คะ
9.78 ครับ
9.78 ไม่เป็นไรนะ ยังรักอยู่ในใจ แต่หมดลมหายใจซะก่อน <laughs> ท่านสุดท้ายค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ คุณจ๋า คุณจ๋าเอาไหม อันนี้
ค่ะ
คุณจ๋าจะพูดคำว่าอะไร มองหน้าเฟรมทำไมมองหน้าคุณเฟรมสิ
เป็นแฟนสาว
เป็นแฟนสาว อุ๊ย โอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 เริ่มค่ะ
เป็นแฟนสาว
ไปไปไป
อย่าหยุดนะ เราต้องเป็นผู้ชนะ ขอบคุณนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย
11.71 ครับ
11.71 เพราะฉะนั้นผู้ชนะของเรานะคะ ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญรับของจากทีมงานของเราเลยนะคะ
เก่งมากครับ
และเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันกับคุณฟิล์มนะคะ เดี๋ยวคุณฟิล์มจะอยู่ตรงกลาง เราจะถ่ายรูปร่วมกันทีเดียวเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มองกล้องตรงกลางพร้อมๆกันนะคะโชว์ของสักนิดนึงนะคะ โชว์ของรางวัลแล้วมองกล้องตรงกลางนะคะ mini heart หน่อย mini heart ยิ้มหวานๆค่ะ พูด Sexy Lace ได้เลย Sexy ยาวๆยาวๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกค่ะ Thank you so much
เก่งมากครับทุกคน
เก่งมากเลยนะคะทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะคะโอ้โห แต่ละคนก็คิดคำไม่เหมือนกันเลยนะคะคุณฟิล์มก็สุดยอดมากๆเลยนะคะและช่วงนี้ค่ะหมดเกมไปแล้วแต่ว่ายังมีพูดคุยกับคุณฟิล์มอีกสักเล็กน้อยนะคะเฟรมขอแนะนำค่ะอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่คุณฟิล์มบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยเราก็ยังสามารถเข้าในส่วนของสถาบันความงามได้ที่นี่นะคะมีอีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะเป็นนวัตกรรม
เก่งมากครับ ครับผม
RF 80K นะคะซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยจะช่วยสลายไขมันหรือว่าใครที่มีอาการบวมน้ำเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้อย่างดีนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยซื้อ1แถม1ที่นี่นะคะแล้ววันนี้ใครซื้อครบ 100,000 บาทเนี่ยได้กระเป๋าลากแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยรับกลับบ้านไปเลยนะคะเผื่อท่านไหนที่สนใจหรืออยากทราบโปรแกรมอื่นๆนะคะก็สามารถสอบถามพี่ๆ Beauty Expert ของเราได้เลยค่ะช่วงนี้ค่ะอยากให้คุณฟิล์มนะคะเชิญชวนแฟนคลับแล้วก็ลูกค้า Sexy Lace ค่ะให้หันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ
ก็จริงๆ ผมพูดเสมอนะครับว่าอยากให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินที่ดีนะครับแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอนะครับรวมถึงการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของเราก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะว่าใน
ค่ะ
เราก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า first impression ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเสมอในการเปิดโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตให้กับเรานะครับยังไงก็หันมาดูแล ตัวเองตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาให้ทาง
ค่ะ
Sexy Lace Health and Wellness ดูแลได้นะครับที่ชั้น 7 นะครับทางเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็อีก
ค่ะ
3 สาขาที่เหลือนะครับก็ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนมาใส่ใจดูแลตัวเองกันเยอะนะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมใส่ใจดูแลตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยปีนี้เทรนด์สุขภาพก็มาแรงสุดท้ายนี้ค่ะให้คุณฟิล์มนะคะได้ฝากผลงานกับแฟนๆได้ติดตามหน่อยค่ะ
ต้องฝากไหม
ต้องฝากไหมฝากไหม
ฝากนิดนึงเหรอก็เอาใกล้ๆนี้แล้วกันครับก็ฝากละครเวทีของผมก่อนนะครับก่อนที่ละครทีวีจะเริ่มถ่ายทำนะ <laughs> ก็ฝากละครเวทีนะครับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนะครับก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเริ่มทำการแสดงรอบแรกนะครับวันที่6มีนานะครับจนถึง23มีนานะครับยังไงก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรกันได้ที่ Thai Ticket Major นะครับทั้งทางเว็บไซต์ของ Thai Ticket Major รวมถึงที่เคาน์เตอร์ด้วยนะครับยังไงก็ไปเจอกันที่โรงละครนะครับผมจะ มอบความ หวังให้กับทุกคนนะครับ
ว้าวสุดยอดมากเลยนะคะและนี่คือคุณฟิล์มธนภัทรค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณฟิล์มด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบช่อดอกไม้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณยลพัฒน์วาสิการค่ะประธานกรรมการบริหาร Sexy Lace Health and Wellness นะคะขึ้นมามอบช่อดอกไม้ให้ทางคุณฟิล์มค่ะ และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทีมผู้บริหารของเราค่ะคุณกิตชัยนะคะพงษ์อุดมปัญญาและคุณชาตรีอภิเมธีธรรมรงค์นะคะ ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มองกล้องตรงกลางพร้อมๆกันเลยนะคะ และนี่ก็คือภาพความประทับใจนะคะในงาน Grand Opening ของ Sexy Lace Health and Wellness ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกสาขาเลยนะคะขึ้นด้านบนเวทีค่ะผู้บริหารทุกสาขาของ Sexy Lace Health and Wellness นะคะเชิญได้เลยนะคะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ มองกล้องตรงกลางพร้อมๆกันนะคะ ยิ้มหวานๆได้เลยค่ะ ภาพความประทับใจคุณฟิล์มกับผู้บริหารนะคะช็อตต่อไปเดี๋ยวทุกท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะทุกท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเราจะถ่าย short video นั่นเองนะคะซึ่งเป็น Grand Opening นะคะทุกท่านโดย เราจะนับนะคะและให้ทุกท่านพูดว่า Sexy Lace นะคะ ตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขออนุญาตนะคะ1 2 3 Sexy Lace และนี่คืองาน Grand Opening Sexy Lace Health and Wellness ค่ะ นี่คือภาพความประทับใจของเรานะคะ คุณฟิล์มธนภัทรและผู้บริหารค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณฟิล์มธนภัทรเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มามอบความสุขให้กับเราและมอบความสุขให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้จุใจมากๆเลยทั้งการเล่นเกมนะคะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะคะขอขอบพระคุณทีมผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณฟิล์มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณฟิล์มเชิญด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเอาละค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Sexy Lace Health and Wellness ของเรานะคะทุกท่านท่านไหนที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของ Sexy Lace Health and Wellness ของเราได้เลยนะคะและนอกจากนี้อย่างที่คุณฟิล์มบอกไปว่าไม่ได้มีแค่สาขานี้เรายังมีอีกทั้งหมดนะคะ4สาขาด้วยกันสาขาแรกค่ะเอกมัยอาคารบางกอกเมดิเพล็กซ์ชั้น1ห้างสตาร์บัคตรงข้ามเกตเวย์เอกมัยค่ะสาขาสีลมอาคาร Liberty Square ชั้น2ค่ะสาขาเดอะมอลล์บางแคชั้น1และที่นี่นะคะมาใช้บริการกันได้กับสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น7ค่ะแต่ตอนนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องท่านไหนที่อยากร่วมกิจกรรมดีๆกับเรานะคะเรียนเชิญได้เลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการวัดมวลกล้ามเนื้อนะคะทำเล็บทำหน้า ดูดวงค่ะ หรือว่าใครอยากจะปรึกษาในเรื่องของความสวยความงามนะคะ เรียนเชิญได้เลย วันนี้วันวาเลนไทน์เจมก็ขอให้ทุกท่าน happy มีความสุข ต้อนรับวาเลนไทน์กันด้วยนะคะ ช่วงนี้ให้ทุกท่านเชิญพักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบหน้า แต่กิจกรรมของเรายังคงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่คืองาน Grand Opening Sexy Lace Health and Wellness ขอบคุณค่ะ